7 สาเหตุที่ทำให้เกิดฝ้าหนวด ฝ้าหนวดคือฝ้าที่เกิดบริเวณเหนือริมฝีปากเห็นเป็นสีดำๆลางๆจางๆ คนก็มีเข้มเลยนะคะ ดูแล้วมันเหมือนหนวดขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วสาเหตุเกิดจากอะไร ข้อแรกเกิดจากแสงแดดแสง UV ใครที่ทำงานกลางแจ้ง กิจกรรมกลางแจ้ง โดยไม่ทาครีมกันแดด สามารถเกิดฝ้าหนวดได้ ข้อที่ 2 ค่ะ เกิดจากความร้อน การทำงานหน้าเตาโดนไอร้อนบ่อยๆ ก็เกิดฝ้าหนวดได้เช่นกัน 3 ค่ะ เกิดจากฮอร์โมนแปรปรวนช่วงตั้งท้อง ช่วงวัยทอง ช่วงรับประทานยาคุมกำเนิด 4 นะคะ เกิดจากกรรมพันธุ์ได้ 5 ค่ะ เกิดจากการเสียดสีหรือการระคายเคือง เช่นการไปโกนหนวดบ่อยๆ ทาครีม ทายาแรงๆ ที่ทำให้มันแสบ มันลอก มันแดง หลังจากนั้นก็มีโอกาสดำคล้ำเป็นฝ้าหนวดได้ 5 นะคะ เกิดจากการใช้ครีมแรง สารแรงกัดลอก ทาครีมเข้าไปปุ๊บ แพ้ลอก แบบนี้ก็ทำให้เกิดฝ้าหนวดได้ สุดท้ายค่ะ เกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ แล้วก็ทำให้สุขภาพโดยรวมไม่ดี แบบนี้ก็ทำให้เกิดฝ้าหนวดได้เช่นกัน ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะ แล้วทำยังไงให้ฝ้าหนวดจางได้ ข้อแรกนะคะ พยายามหาบำรุงที่ลดเม็ดสีเมลานิน ถึงจะตอบโจทย์ได้ แต่ต้องอ่อนโยนปลอดภัย ไม่ใช้สารแรงกัดลอก ก็แนะนำค่ะ เป็นสารสกัดพวก alpha arbutin tranexamic acid หรือจะเป็นตัว Licorice Root Extract ก็คือรากชะเอมเทศ จะลดฝ้าได้อย่างปลอดภัย โดยที่ไม่ทำให้ผิวบาง หยุดใช้หน้าไม่ดำ โดยใช้เช้าเย็นนะคะ เราก็แนะนำเลยเป็นเซรั่มลดฝ้าของ KETHY ใช้เช้าเย็น ทาไปปุ๊บเช้าเย็น 1 เดือน เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ฝ้าจางลง ผิวดีขึ้น ผิวที่แห้งกร้านก็นุ่มชุ่มชื้นขึ้น ฟื้นฟูผิวเสียได้ดีขึ้นด้วย แล้วใช้ร่วมกับการทาครีมกันแดดกับบีบีกันแดด KETHY SPF 50 PA 3+ ที่ไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้และเข้าได้ทุกสีผิว กับชุดดูแลฝ้าเซตนี้มี 3 ชิ้นเซรั่มลดฝ้าบีบีกันแดดและสบู่ ในราคาพิเศษ รีบทักซื้อได้เลยนะคะ